วันนี้พี่หอมจะเฉิดฉายแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
บอกเลยว่ากูกดออฟมาแล้วอย่าหวังว่าจะชนะเลย
เฮ้ยคุณอูแตกอะครับคุณอูแตกอะครับ
หมายถึงฝั่งเราอะ หมายถึงฝั่งเราอะ
ฟังมันเลยป่ะฟังมันเลย
Reloading.
อ๋อกดขึ้นไป เฮ้ย
A.
โอ้ยกูโดนบายกูมองไม่เห็น
แม่มัน
โอ้
Flanking
โหกูแพ้มันได้ไงวะ จะอยากจะร้องไห้หาจุดๆเลย
อ้าว แฟง
Enemy spotted A.
อะไรวะ
จะร้องไห้
เฮ้ยนี่มันสเต็ป
ไปเข้าวงเข้าวงวงมาแล้ว
เจอกูปาตรงนี้มา
ไปไป
Bot recalling my bot.
ไหนอะ อืม
Spikes down. Placing swarm grenade.
One enemy remaining.
Turret out. Placing alarm bot.
ช็อตปาฏิหาริย์นะครับช็อตปาฏิหาริย์
เฮ้ยอยู่อู ก้า
Enemy spotted B.
อุ้ยกิดเอ้ย
กิจใจเย็น พี่เชลเองทำได้
รอดูหัวแตกแน่
หัวมัน
Reloading.
หัวกูเนี่ย
เฮ้ยวันไรละ กิดไม่เห็นปืนไงเก็บปืนดิกิดเก็บปืน เก็บปืนกิดเก็บปืน
เออ เนี่ยที่คนอื่นมันยิงไม่คมอ่ะไอเนี่ย
Reloading.
มันแม่นตรงเราใช่ไหม
เนี่ย เออ
Reloading.
มาแล้วเกมมันไม่ยุติธรรม ฮ่าฮ่า โห เต็มเลย 60
เมื่อกี้กิจยิงได้กี่ตัววะออม
นะตัวเดียว
อ๋อ เซตไงว่าบีเนี่ยอืม
กูอยากไปเล่นแรงไอรอนต่อวะ
Even fight? That's fun.
กูไปซื้อรหัสกระจอกกระจอกมาเล่นดีไหมวะที่แบบ no skill 50 60
Get out of my way! Bomb buddy Placing alarm bot.
เฮ้ยเดี๋ยวกูปั้นให้ 50 60อ่ะกูพร้อมรับเลย
Reloading.
เอามาแบกมึงนี่แหละเทพ
เฮ้ยไม่ต้องแบกกูมีชื่อแล้ว โอดินไหมกูโอดินไหมหรือไม่ต้องก็ได้โอดินแหละไอ้เคี้ยพวกแม่งสกปรกพวกนี้
Reloading.
อุ๊ยเอาแล้วกูไปจังหวะแม่งยิงมาพอดีเลย
Reloading.
เทพรีไว้มี เทพ
Reload. Barrier created. Your duty is not over.
เทพแล้วปืนกูต้องเหมือนเดิมเทพ
ฮะ หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
เท
เอาไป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 
พ
Enemy removed.
One enemy remaining.
Three down.
โอ้ยเฮีย
Healing you.
กดแผ่นไม่ได้เออ Cover me please
Oh, spike planted.
เอาอยู่นี่อยู่ใกล้มาก
อยู่ไหน
เฮียอยู่ใกล้มาก
เข้ามาแล้วเออ
เก็บออฟเก็บออฟ
This the best?
เร็วข้างหลังมึงเทพ
ไหนไหนไหน
ข้างหลังมึง
เก็บให้โอ ดินเอาไป
Once more into battle. I'm not tired.
ครับ เอาโอดินมาก่อน ครับเอาโอดินมาก่อนอยู่ไหน
Are you?
อ้าวเละมันเอาไปแล้วไปบอกมันนู่น
อ่ะ
Can someone get this?
เอาเปล่า
เอามา
หรือจะเอาวันนี้
เอาอันนี้แหละเอาอันนี้เอาไม่กี้ไม่กี้ไม่กี้
เนี่ยนะ
ไม่กี้
อันนี้
เออเอามาเถอะไอ้เหี้ย
อ่า
อะไรวะน่ะ
แมนตี
ฮะ จัดไปพี่เอาซ้ายได้ เราจะโซเผากัน
เชี่ยแล้วข้างหน้ามี airdrop ด้วยเจริญนะ
บอกเลยว่าออฟ ออฟไว้เล่นแนนติ
ดีนะหนุ่ม
รีบจัดรีบสโมกจัด
ขึ้นบนแสนขึ้นบนข้าง หน้ามี
Enemy spotted A. Reloading. Grenade!
เฮ้ยอยู่ข้างบนชัวร์ข้างบนนี่เก็บปลามาให้ไหม
เฮ้ยแฟง Flanking
Fire in the hole!
เฮ้ยอะไรอะไรอันตีไป
โอ้ย แบบไม่ ให้ผมได้เกิดเลยว่างั้น
Spike down A.
Out of charges.
เอาเฮ้ยแฟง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 
One enemy remaining.
Done.
Last player standing.
Placing swarm grenade.
โอ้
Placing swarm grenade.
เพื่อน เฮ้ยผมยิงเจ็ตไป87เนี่ย
Swarm grenade out.